สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Nava DIY ครับ ดื่มน้ำมะนาวบ่อยๆ ต้องระวัง หลายคนไม่ทราบเรื่องนี้ ไปดูกันครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของเรา อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ มะนาวเป็นพืชสมุนไพรที่จัดว่าเป็นได้ทั้งผักและผลไม้ในตัวเดียวกัน ภายใต้ผลเล็กๆกลมๆสีเขียวนั้น เนื้อในของมันอุดมไปด้วยน้ำที่มีรสชาติเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดสะใจ แต่มะนาวไม่ได้มีดีแค่รสชาติความเปรี้ยวซึ่งเป็นลักษณะที่โดดเด่นแต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้นครับ หากแต่กลับเป็นพืชสมุนไพรที่มีคุณค่าทางยาสูง อีกทั้งยังมีดีต่อการบำรุงรักษาความงามได้อีกด้วย นอกจากประโยชน์ที่ได้ในชีวิตประจำวันทั่วไปแล้ว มะนาวยังมีสรรพคุณทางยาตามตำรับตำรายาสมุนไพรไทย ที่สามารถใช้ในการรักษาโรคได้อีกมากมายครับ โดยเฉพาะน้ำมะนาวที่มีกรดมีรสเปรี้ยว ถูกใจใครหลายๆคน แต่เดี๋ยวก่อนครับ คุณทราบหรือไม่ครับว่าการดื่มน้ำมะนาวสดๆทุกวัน มันส่งผลต่อฟันมากขนาดไหน เรื่องนี้หลายคนยังไม่ทราบ เริ่มจากข้อแรกครับ น้ำมะนาวมีความเป็นกรดสูง กรดเวลาเจอกับผิวฟัน สามารถทำให้เนื้อฟันกร่อนจากกรดกัดได้ โดยจะค่อยๆกัดผิวฟัน จนผิวฟันบางกร่อน แล้วก็มีอาการตามมาครับ ข้อที่สอง ฟันจะดูเหลืองขึ้นโดยเฉพาะฟันหน้าเพราะเคลือบฟันจะกร่อนแล้วก็บางลง จนทำให้เห็นเนื้อฟันสีเข้ม นั่นก็คือสีเหลืองๆ ด้านในนั้นมากขึ้นครับ ข้อที่สาม ปลายฟันหน้าหรือว่าปุ่มหลังฟัน จะดูใสๆขึ้นครับ เพราะเนื้อฟันบางลง โอกาสที่จะแตกหักง่ายกว่าเดิมแน่นอนครับ ข้อที่สี่ มีอาการเสียวฟันตอนแปรงฟัน หรือว่าดื่มน้ำเย็นจัดๆครับ เนื่องจากว่าฟันกร่อนนั่นเอง นอกจากนั้นยังมีบทความของต่างประเทศครับ แนะนำให้ดื่มน้ำมะนาวผสมกับน้ำแข็ง จะดีกว่าผสมกับน้ำอุ่น เพราะการผสมกับน้ำอุ่นจะทำให้กรดมีความเป็นกรดสูงเข้มข้น ทำลายผิวฟันได้มากกว่า ดังนั้นหากคุณยังอยากดื่มน้ำมะนาวนะครับ ให้ผสมกับน้ำเย็นจะดีกว่าครับ จะทำลายผิวฟันได้น้อยกว่า และนี่คือวิธีการดื่มน้ำมะนาว เพื่อไม่ทำลายฟันมีวิธีการอย่างไรไปดูกันเลยครับ เริ่มจากข้อแรก ควรรออย่างน้อย สามสิบ นาทีหลังจากดื่มน้ำมะนาว เพื่อให้น้ำลายปรับสภาพความเป็นกรดบนผิวฟัน ให้เป็นกลางลงก่อนครับ แล้วค่อยแปรงฟัน หากคุณแปรงฟันเลยเนี่ยจะทำให้ผิวฟันโดนทำลายได้มากขึ้น ข้อที่สอง ลองแปรงฟันด้วยยาสีฟันผสมฟลูออไรด์ก่อนดื่ม เพื่อให้ผิวฟันถูกทำลายโดยกรดจากน้ำมะนาวให้น้อยลงครับ ข้อที่สาม ควรดื่มน้ำมะนาวจากหลอดจะดีที่สุด ป้องกันผิวฟันถูกทำลาย ข้อที่สี่ ดื่มน้ำตามหรือว่าบ้วนปากตามหลังจากที่ดื่มน้ำมะนาวครับ ถ้าจะแปรงฟันก็ควรจะแปรงฟันหลังดื่มน้ำมะนาวแล้วอย่างน้อย สามสิบ นาที ข้อที่ห้า ดื่มน้ำประเภทอื่นบ้างครับ เพื่อให้ผลเท่ากับการดื่มน้ำมะนาวในตอนเช้า เพื่อลดการทำลายผิวฟัน ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก สตอรี่ล็อก ดอท ซี โอ การดื่มน้ำมะนาวนั้นมีประโยชน์มากครับ แต่เราก็ควรจะหลีกเลี่ยงผลกระทบจากการดื่มเป็นประจำ ซึ่งมีผลกับฟันของเรา และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากท่านในวันนี้ ก่อนจากกันบอกเราหน่อยว่า ท่านเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าครับ ที่ชอบดื่มน้ำมะนาวเป็นประจำ แล้วมีปัญหาเกี่ยวกับฟันบ้างหรือเปล่า อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิป และถ้าท่านเป็นคนหนึ่งที่รักสุขภาพ แล้วก็ชอบเรื่องราวที่เป็นประโยชน์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับเรายังมีเรื่องราวอีกมากมายมาฝากท่านทุกๆวัน สำหรับวันนี้ Nava DIY ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ